อันนี้อันนี้ก็แบบหนึ่งได้นี่อืมศูนย์เจ็ดนี่ดับเด้อดับทั้งบนทั้งล่างเด้อนี่นะ
ครับอันนี้ดับนะปูเนาะ
หนึ่งสอง
ครับดับบนล่าง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ ครับ
ออกหนึ่งเจ็ด
อืม
กับหกหนึ่งมีบ่บันตรงกันมันบ่มีเห็นบ่ล่ะ
ของ ของงวดที่แล้วเนาะปู
มันบ่มีเลยล่ะเห็นบ่
อ่าครับผม
นั่น
อืม
อ่าครับปู
หกหนึ่งกับบ่มีตรงกัน
อ่า
มันอันนี้ดับคู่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 ทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับผมครับ ของ
มันบ่มีบ้านนี้เบิ่งมันสิดับ
ของของงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
อ่ามันดับดับคู่ดับคู่ดับคู่บ่ออก
อ่าเอาไอของงวดนี่ปู
เบิ่งบ้านนี้มันเดี๋ยวมันสิได้ตัวใดบ้านนี้
ครับ
ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแล้วก็แปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดับทั้งบนทั้งล่างได้นี่
ครับ
อืมครับ
ไปแล้วหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อืม นี่ปูอันนี้ของงวดนี้เนาะปูเนาะ
เออเห็น
ครับดับงวดนี้ก็จะมีเอาสองแปด สองแปดไปเอาเก้าห้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
ดับคู่ดับคู่ดับคู่บนล่างดับคู่ดับคู่
โอ้ ดับคู่ ครับ อืม
ดับคู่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 
ครับผม
บ่มีจักตู่
อ่า
อืมครับ
ครับ
ไปทางกลางแรงยัง
อ่าครับปู
อืม
หกศูนย์ก็บ่ได้ออกหกหนึ่ง
ครับ เอาปูจะสรุป
ไปว่าบาดนี้ห้าหนึ่ง
หา
เด่นห้าหลักสิบเลยล่ะ
อืม ครับ
ล่างนี่เด่นที่หาฟันให้ลักสิบเล่นบ่ปู
เออหาฟัน
อืม
โอ้ครับผม
หลักสิบเลย
ครับ วิ่งห้าล่างตัวเดียว
ฟัน ล่างเด่นห้า
ครับ เด่นทั้งหาแปดหาสามหาศูนย์เด่นสามคูนี่บ่ปู
เออหาหนึ่งไปแล้ว
หาหนึ่งนี่ตรงดับบ่ปู
อืมอืม
โอ้ครับ
อืมครับ
ชุดล่าง ครับ ชุดล่าง
อ่าชุดล่างนะครับ
อืมครับ
ปูไห่สามคูนะครับมีห้าแปดแม่นบ่ปู
ปูสามเน้นทั้งสามคูเล่นบ่ปู
ได้ก็
เน้นสามคูเลยป่ะครับนี่
ทั้งสามคูเล่นบ่เน้นทั้งสามคูนี่เล่นบ่
เลข
ชุดล่างเนี่ย
กาคือล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อ่านี่ดิ
ครับ
ล่างเด่นห้าวิ่งล่างห้ามีเท่านี้
ครับ
มีสามหางเท่านั้น้
โอ ครับ ชุดนี้ดับบนล่างเนาะปูเนาะ
รับบนล่าง
ดับบนล่าง
อืม
ครับ
ว่าหันกะอยู่
ฝันมาจากไหนกับปู
ฟันว่าเขาเอาแหมาให้สองผืน
ครับ
ครับ
เอาว่านด้วยท่าน
โอ้ ครับ
น้องกับน้องมาใหญ่ดอกน้ำ
เอาปูปูวันเองเลยบ่
โอ้ยว่านเองเลยแล้ว
ครับ
เรื่อง น้องน้ำนั่นมันน้องน้ำคุ้นๆน้อยๆบ่ใหญ่ได้น้องนั่น
ครับ อืม
ว่าเป็นตามีป่าแท้ ว่านไปที่แรก
ครับ
เอาข้าวกันมามันมาถือป่า มาเบิ่งห้วย แหขาดปองหลงไห
ครับ
<laughs> เผา
โอ้
ครับ
บ่ขาดบ่เผาเลยเลยบ่
อ่า
อืม
ถือด่างสองมามันเอาด่างไม่มาดูน่ะเอาด่างที่สองมาว่านี่ใช่ยังข้าวถือปลาข้อใหญ่ตัวทำนี่ล่ะเขาเผา
ครับ ป่าคอโอ
อืม ครั้บ
เออ
ครับปู
ห้าวเขาเข้าเลย
เอาแห
คิดว่า
แห
แหกับแหหายแหหกกันล่ะ
ครับ
อืม
พระนี่เป็นเจ็ดอยู่แล้วล่ะ
ห้าเป็นเจ็ดเป็นบปู
อ่า
เอาแต่ชุดบนพันเจ็ดเจ็ดหานี่พันตรงดับนะปูเนาะ
ดับแล้ว
อืม
แหจะแหจะผืนปู
แหสองผืน
แหสองผืน
อ่า
เจ็ดสองเมื่อปู
แหกับหาเป็นว่าสองกับสองผืน
แม่น ครับ
ห้าเจ็ดสองใส่สามตัวเลย
หาใส่หาเจ็ดสองตรงกับหลักร้อยปูเนาะ
โอ้หา
หลักร้อยมีเท่านี้อ่า
ห้าเจ็ดสองเพราะว่าถ้าจับเจ็ดหากับสองหาตรงดับแล้วเนาะปู
อ่าอ่า ที่มันเด่นที่สุดก็คือเด่นตัวนี้ตัวนี้บ่เด่น
อืม
อ่ะโอ้ครับ
เด่นตัวนี้ อ่า
เด่นเจ็ดเนาะปูเนาะ
เด่นเจ็ด
ครับชุดบนอันนี้ชุดบน
อืมชุดบนนะครับ
ย่านมันไปน้ำกันนี่
ครับปูโอ
<laughs> ว่าหัน้กัน มันบ่เข้าว่าหันเนี่ยแต่ว่า
ครับ
มันมัน เป็นจังไดบ่มันก็เฝ้าก็ว่าฝัน ก็เว้าอยู่ว่าพหัสเอาขนของขึ้นใส่รถเต็มคันจักสิไปไสหามองไปบ่พ่อ
อืมครับ
อืม
ตีลังกาเลยค่ะ
อ่าเนาะทะเบียนรถ
อืม
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะปูเนาะทะเบียนรถเก้าสองหนึ่งอืม
เก้าสองหนึ่งตีลังกาเลย
ครับ แต่ว่าล่างนี่ย่ำนี่เล่นมาปู เน้นเล่นมาปูนี่ เด่นห้าตัวเดียว
เด่นห้าตัวเดียวหลักสิบล่าง
หลักสิบล่างปูฟันเหหาอยู่หลักสิบเลย โอ้ครับ ห้าแปดห้าสาม ห้าศูนย์
สิบสองเจ็ด
สิบสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่
เห็นระวังดีๆงวดนั้นหันบ่มา
อืม ครับปู
งวดก้อนนั่น งวดก้อนมันมาเนี่ย
ครับ
อืม ครับ
เลขคูณมันไปลักหน่วยสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองไปเบิดเลยสองกับเจ็ด
อืม ครับ
อืม
เห็นบ่
ครับ
ว่าหันสิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บ่มา
อืม
อืม
ครับ
บ้านนี้สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ระวังดีๆนี่
อืมห้าแปดป่ะครับ
แปดห้าเนี่ยบ่ปู
จะไปอยู่หลักหน่วย
อืม
แปดนั่นละเดี๋ยวมาย่านมาหลักหน่วยเลย
อืม ครับ
อืม ครับ เอาวันเสาร์
ติด
แมนบ่ปู
ติดไปตัวหนึ่งมันเสาร์
วันเสาร์
อืม
อืม
กับมาติดแปดด้วยปู
ติด
อืม
ห้าแปดล่าง
อ่าบ้านนี้ว่าหันออกวันพฤหัสเนาะ
วันมันศุกร์
ครับ
งวดก่อนออกวันพฤหัส งวดก่อนมันออกวันพฤหัสมีกำลังวันสิบเก้าเห็น
เป็นบ่ปู
ออกกำลังวันศุกร์เนาะ
วันศุกร์นี่
วันศุกร์ครับ
เนี่ย
ติดหกนี่ปู
เออนั่นล่ะเอาไป
ครับ
อืม
เบิ่งเลขเล่าก็ได้เลขไร่ก็ได้เลขติดนี่
อืม อ่า
อืมครับ
เลขเลขติดกำลังวันนี่บ่ปู
เออกำลังวันนั่น
ไปจับใส่เหล้าพัฒนาก็ได้บ่ปู
วัน ล่าพัฒนาก็ได้เมื่อวานนี่วันหยังเมื่อวานนี่
โอ้ มือว่านนี่
วันจันทร์ เนาะ
วันจันทร์ปู
แคปเอาเด้อครับ เลขติด
วันจันทร์
รางวัล
โอ
ออก
้ ศูนย์สามเก้ากับศูนย์สามนะปูเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ครับ เอา อ่ากำลังวันวันพุธนี่บัดปูถ้าวันพุธนี่ก็จะ สองสี่แปด
สองสี่แปดมัน
แต่
อืม
พุธสองสี่แปด
ว่าแต่ว่าวันที่สิบหกนี่วันวันเสาร์ปู ก็จะเป็นสองหก
สองหก
แปด
แปด
ครับ
ติดทั้งสองติดทั้งแปด
อืมอืมครับผม
ต้องไปเลขใหญ่แล้วก็ไปเลขเล่า
อืมครับผม
อืมครับ
เลขเล่ามันกับมานี่เด้มันเห็นมาวันจันทร์เห็นบ่ศูนย์สามเก้าเห็นบ่ออกน้ำกันนี่บ่นี่
ครับ
สิมันจะเป็นบนล่างอะไรบ่ปูนี่
ครับ
ฮะ
มันเป็นบนล่างอะไรบ่ครับ
ไปบนล่างเลยล่ะ
โอ้ครับ
อืม
เลขอันนี้
อืม
ครับ อืม
คือคือกำลังวันมันมันจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้มันเป็นเลขกำลังวัน
ครับ
บ้านนี้กำลังวันอีกตัวหนึ่งมันจะมี อาทิตย์นี่หก วันจันทร์สิบห้า วันอังคารแปด วันพุธ สิบเจ็ด วันพฤหัสสิบเก้า วันศุกร์มียี่สิบเอ็ด วันเสาร์สิบ นี่
อืมครับ
ครับปู
ขันขันกำลังวันมันหน่อยต้องเอาไปคูณเด้
ครับ
ขันกำลังวันมันหลายมันจะไปตัวหนึ่ง
อืมครับ
เห็นบ่วันศุกร์ วันศุกร์ออกวันศุกร์น้องหันเนาะ
แมนครับปู
ครับ
ไปหนึ่งเป็นวะ
ไปหนึ่งครับ
อ่าเห็นบ่
อืม
ครับ
<laughs> ออกหกหนึ่ง
ครับผมอืม
กำลังวันมันศุกร์มันจะติดศูนย์สองหก
ครับ
มันก็มาออกหกหนึ่งไปติดกำลังวันเห็นบ่
อ่าไปติดกับน้ำมันครับปู
อืมครับ นั่นนะครับแนวทางเลขล่างเนาะครับ
อ่าล่างล่างตรงตรง
ของปูอืมล่างตรงๆของปูห้าเจ็ดแปดเนาะครับ ปูไห่เน้นมาสามคูครับมีห้าแปด ห้าสามห้าศูนย์นาะครับ วิ่งไปที่ห้าเม็ดเดียวเลยครับ อืมนี่แหละครับแนวทางของปู ถ้า แนวทางของปูนะครับปูห้าเจ็ดแปดงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าครับ แนวทางสูตรคำนวณ บางทีก็มีเข่ามีหลุดนะครับไปว่ากันนะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับเด้อ อ่าครับ สวัสดีครับ